Assist in searching Heist Bag เพื่อนๆจะต้องช่วยเปิดกระเป๋าจารกรรมทั้งหมด 5 ใบ อันนี้ถ้าเล่นกับตี้นะคะ แล้วลงที่เมืองใหญ่เนี่ยมันก็จะสามารถเสร็จได้ในตาเดียวกันนะ แซคคิดว่าน่าจะเสร็จในตาเดียวกัน แต่ถ้าไม่ทันเนี่ยก็ทำตาสองตาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองนะคะ จุดที่ทรายแนะนำก็จะเป็นที่ฟาร์มค่ะ เพราะว่าที่ฟาร์มถ้าเพื่อนๆเล่นคนเดียวเนี่ยลง2ตาก็ผ่านแล้วนะคะ ที่ฟาร์มตรงโรงนาใหญ่มันจะมีทั้งหมด 3 ใบ แล้วมันก็อยู่ใกล้กันมากๆนะคะ โรงนาใหญ่ชั้น1นะคะ จุดที่ NPC Nolan อยู่ที่นี่เนี่ยมี 3 ใบสามารถเดินวนแล้วก็ไล่เปิดได้เลย ถ้าเกิดว่าลง 2 คนเนี่ยและเน้นทำ quest ก็คนหนึงลงแบบที่ทรายลงอีกคนนึงก็ไปลงที่เมืองใหม่นะคะ location ของกระเป๋าเนี่ยก็อย่างที่ต้นคลิปทรายแปะรูปไปค่ะ ดูนะคะ เข้ามาถึงเนี่ยตรงนี้เลย 1 ใบ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะ เอ้ย อ๋อ ขอโทษค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง ขอหนีก่อนนะคะ คือเข้ามาแล้วเนี่ย ด้านเมื่อกี้นะคะ 1 ใบ กล่องไม้ ลังไม้ 1 ใบ แล้วก็ตรงเขียวๆนี่ค่ะ ที่เป็นแบบกระสุนนะคะ อันนี้อีกใบหนึ่งก็จะครบ 3 ใบถ้าเปิดทันนะคะ